เอาละครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมแล้วนะฮะ Dark King Shadow เอ่ม เมื่อกี้คุณไซหมุยทักมาว่า มีใครอยู่ไหม ผมก็ตอบไปว่า ไม่มี คุณไซหมุยงอน จะเล่นคนเดียวผมก็เลย จะไปเล่นกับเขาด้วยนะฮะ เอ่อ คุณไซหมุยไม่รู้ว่าจะเวลอะไรนะฮะ ผมเวลยังอ่อนอยู่ยี่สิบกว่าๆนะฮะ จากคลิปที่แล้วน่าจะรู้ดี ผมอ่อนจนนอนไหน เออเออดราม่าไม่ใช่ เออ แหลกๆก็โทษทีนะฮะ เอ่อ แหลกไปแหลกมาลืมรหัสเลยเป็นไงเรา จืดเข้าให้ ไปเลยฮะ เอ่อวิลลี่มันเมืองไหนวะ เออช่างช่างเหอะ อืมสี่ใช่ใช่ใช่สี่ ผมบอกเขาไปว่าสี่นะฮะ อ่า เพิ่งกินขนมมาโอ้โหจุกท้องเลย ยัดเข้าไปยัดยัดยัดอิ่มแล้วก็ยัดอยู่ มันอืมผมชอบของหวานนะฮะ เออแม่บอกว่าระวังเป็นเบาหวานตายแต่ผมก็ ไม่ถือสาอะไร เพราะว่าผมชอบของหวาน เป็นเบาหวานก็ไม่เป็นไรนะฮะ อย่าเป็นหนักหวานละกัน ก็ว่าไป ปรับกลางละกันเพื่อความไม่กระตุก ไม่เอาสูงแม่งสักอย่าง ตุกแล้วมันจิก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 อุ้ยน่ารำคาญใช่ไหม แค่นี้ยังปุ๊กปุ๊กเลยเฮีย เออแค่นี้แหละ อืมทำไม วิวมัน แปลกๆลองเอาสูงดู เฮ้ย เนี่ย เออเอาสูงนั่นแหละโอ้ นั่นป้าเห็นป้าสูงแม่งหมดเลยคุณภาพไม่ต้องคุณภาพต่ำ เออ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  เออคุณภาพต่ำ ไม่เอาดีกว่าเอาสูง เออ กูหลายใจเว้ย อ้ายบันทึกก่อนใช่ไหมเอาบันทึกเอาเสียงปรับเอา ไม่มีคนคุยด้วย สบายแล้วกู เมืองเมืองอะไรวะ วิลเล่เมืองวิลเล่ก็ไปอีกเมืองหนึ่งสิครับ เมืองสองเหรอ อย่านะอย่านะอย่านะ รอผมก่อนคุณ sai หมอย เฮ้ยกลับเมืองสองไงวะ เออเออตั๋ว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 จำได้ ซื้อตั๋ว เออมันซื้อตรงไหน เออ ถามแค่นี้มันซื้อตรงไหนอ๋อเจอละเจอละเจอละ
เชิญเลย
เชิญเลย ตั๋ว อ่าวิล วิลลี่เออวิล โอ้ย คนยิ่งอ่านหนังสือไม่ออกอยู่ เออเออเออเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 
หวังว่าคราวหน้าจะได้พบกัน
เอาเมืองสองเมืองสอง เย้ขึ้นเรือไปแล้ว ขึ้นเรือไปแล้ว ขึ้นเรือไปแล้ว โอ้โห ขามาผมก็ขึ้นเรือนะฮะ ตึง ตอง มาแล้ว เขารอตรงน้ำพุไม่รู้น้ำพุไหน อ่ะเปลี่ยน น่าเออต้องย้ายต้องย้าย ไซหมอย ไซหมอย อยู่ไหนไซหมอย แม่งมีสองน้ำพุด้วยนะมึง ไซหมอย อยู่ไหม ไซหมอย เออเพื่อนแล้วทำไมไม่บอกตา เชิญปาเต้ เออ เดี๋ยวทักเขาก่อนเดี๋ยวเขาไม่รู้ หวัดเด เฮ้ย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 ไปไหนฟ้าโอ้โหก้มหน้าที เอาไม่ใช่ โอ้ยอยู่ไหน ใส่บอย โอ้ยอีหยังวะ ใส่ ใส่อยู่ไหนใส่ ใส่ อย่าทิ้งผมไว้ ภาษาอังกฤษเลย ใส่ อยู่ไหนประกาศมั่วเลยใส่ อยู่ไหน ใส่ ไอ้ใส่ ใส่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 ไอ้กูเจอแล้วอ้าว กูเจอฝาคอนว้ายใส่ กูหาใส่ใส่ ใส่ อยู่ไหน ก๊อปปี้เลยขี้เกียจเขียนเยอะ เอ้ยใส่อยู่ไหนใส่ ใส่หมุยอุ้ย ใส่ กูเจอฟาคอน กูเจอฟาคอน เฮ้ยใส่ใส่หมุยใส่หมุย กูเจอฟาคอน เฮ้ยใส่หมุยใส่หมุย ออกห่างตีตัวออกห่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออไม่ใช่ไม่ใช่ผิดคนผิดคน ไหนว่าใส่หมุย กู ลาดตระเวนทั่วแมปเลยอ่ะ อ้าวไม่เจอให้มันรู้ไป มา มา เออเออ สายสายเอ๋ยสายสายอยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย ไม่ดีแล้วนะเมื่อกี้ยังเจอนะกำลังพิมพ์เขาว่าหวัดดีหายเกลี้ยงเลยนะหายไปไหนไม่รู้โอ้โหแอคเซนเหมือนกันแวบหายไปไหนก็ไม่รู้ ตายคนใส่ ก็ดูรายชื่อเพื่อนยังไงวะที่เอาไม่ใช่แล้วเออเออเออ เฟนใส่อ้าจัดให้จัดให้ ซิปไงฟ้า อ่ะ อยู่ไหน อ่ะ ส่ง พี เอ็ม ไม่สำเร็จเอาไอ้สัส อยู่ไหน ส่งไม่สำเร็จเอากูส่งนี้อะไรอะ อ่ะ back y อืม เชิญปาร์ตี้ ไม่อยู่ในระบบ ไอ้ใส่โวยออกทำไม คนเขาอุตส่าห์โอ้ยนอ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 อีหยังวะ อุตส่าห์มารับ เดินมาจากเมืองหนึ่งเลย ใส่หมุยเอ้ยใส่หมุย อย่าเซ็งเลย ขอตัดคลิปไปคุยกับเขาสักแป๊บหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่าแป๊บยาวหรือ แป๊บหนึ่งจริงๆนะ เอ่อ มีปัญหาที่หนึ่ง ผมยืนอยู่ตรงนี้มีคนเดินผ่านชวนเข้ากิวผมนึกว่าชวนเข้าปาร์ตี้กดยอมรับปุ๊บเรียบร้อยฮะอนิเมะคิงเออขอบคุณมีคิงให้กูเออกูขาดคิงพอดีอะไรวะ อีกเหรอ เออ ผมตอนแรก Dark King Shadow เออแต่มันไม่พอขาดตัวเอส เออกูมาแน่ไอ้ชัดเอ้ย เอา ไปไหนก็ไปเอา ตาหนึ่งเท่านั้นแหละ เอามีคนเข้าครับ กากากาลองได้เว้ย เออยี่สิบสี่ครั้งนะฮะ ปะ ไปไหน กิวทักมานะฮะ อืม เออ มาสักที ชึบชึบชึบไปไหน เออ ช่วยตาหนึ่งนะฮะ ล่างสุด มาสเตอร์ อ้าว มาสเตอร์ก็ได้ อ้าว ตามบายฮะ คิดว่าผมคนนี้จะแพ้เหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกเว้ย มาเหอะ บัฟให้ตัวเองเท่านั้นแหละฮะ รอเว้ย ต่อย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  อู้ สกิลไรหนอ เก็บหมดครับ ตอนนี้ เอ่อ เหมือนจะ คลังเต็มนะฮะ เออ ช่างหัวแม่ง อ่ะ ยังเหลืออีกเหรอ นึกว่าตายหมดแล้วนะ ไปเหอะ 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 เร็วเร็วเร็วด่วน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  อุตส่าห์ได้บัตร อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มา โอ้ย วันนี้โตรุ่งแล้วโว้ย กูว่างั้นนะ อะไรอีกวะ เฮ้ย เออ มาเร็วๆ คือว่าผมไม่ต้องการตังค์แล้วนะฮะ ตังค์เยอะพอแล้ว มาที่นี่ถึงเวลาที่เราต้องปาร์ตี้กันแล้ว โอเคจ้า ถึงเวลาจ้า ถึงเวลาก็ถึงเวลา อุ้ย อุ้ย ค้างค้าง ติดเสานะฮะ ตุ้มเข้าให้ครับ เอาไปเถอะ ตึงๆ ใครตึงๆมาคุณไซแน่นอน ไปฮะ ตอนนี้ผม กำลังมัน มันมาทำอะไรครับ ไปครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดุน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 จุ่มวาบ อาชาชาเอ้ย เร็วกว่าเหรอ ไอ้แค่ skill ตั้งต้นเหรอ เอาไปแดกเถอะ จบยัง ยังเว้ย อุ๊ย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 กูไม่เอา ผ่าน ผ่านตลอด เย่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 โอ้โห เจิบเข้าให้ใช่ไหมมา ดอกหนึ่ง ขอดอกหนึ่ง ขอดอกหนึ่ง ขอดอกหนึ่งกูบอกแล้ว ขอดอกหนึ่ง เฉือนเขาให้ไหนตัวไหนอีกวะ เฉือนเขาให้ เอา ตัวไหนอีก ไม่มีนะ เก็บไปเถอะ ไม่เอา ไม่ต้องการ เออ <laughs> กากแค่เราได้หมื่นกว่า กลับเมืองครับ ไอ้เจ้าชายกากได้ทองอยู่คนเดียว เฮ้ย กูอยากได้ไอ้หินม่วงอ่ะ <laughs> เอาไปตีบวกนะฮะ อุ้ย เสียตังค์เป ออกดิ ออกดิ บอกให้มึงออก เออ พอกูจะเก็บตังค์แม่งก็ เออ นะ อ้าว เข้าไป เอาละฮะ เหมือนมีคนทักมา เดี๋ยว เจอกับผม ในช่วงต่อไปนะฮะ ช่วงนี้ผมอ่า ไปดูก่อนใครทักมา แล้วก็ไปโผล่กันอีกทีก็เมืองที่สามนะฮะ ตัดคลิปนะฮะ เอาละฮะ มาล่าคุณไซต่อนะฮะ เฮ้อเมื่อกี้เขาทักผมมาว่า เครื่องหลุด อืม งงเลยทีเดียวเครื่องหลุด เอ่อ ตอนนี้ก็รอคุณไซได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมานะฮะ ก็ โพสต์รอเรื่อยๆ ประกาศรอเรื่อยๆฮะ เอ่อ เออ ฮึบ ก็ยังไม่เข้าเกมนะฮะ เอ่อ คนในกิลก็จะออกแล้วหนึ่งคน นะฮะ ดันเจียน ฝึกหัด กูไม่ฝึก อืม เป็น ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมานะฮะไอเชิญสา ข้อมูลปาร์ตี้อายาตั้งค่ารอเลย dungeon ทั้งหมดนะฮะอ่าฮะอ่าฮะ dungeon เน็ตอื่นๆทั้งหมดนะฮะ สมาชิกสูงสุดอ่ามีสี่งั้นกูเอาสี่เฮีย กำจัด กูไม่กำจัด ปาร์ตี้ส่วนตัว ไม่วะ เอ่อ สร้างปาร์ตี้ปาร์ตี้ rate อะไรวะ party rate มันคืออะไรวะ เอ้ยช่างหัวแม่งยกเลิกเลย เอ่อ แบ่ง item แยกรายคน แยกรายคนดีไหม แสดงปาร์ตี้ปัจจุบันที่หัวหน้าปาร์ตี้อะไรนะ อืม อ่าหมุนลูกเต่ารับ item เหรอ อ่า อืม แยกรายคนเลยไหม ไปช่างหัวมันเถอะ คุณ sai กูเจอแต่ฟาคอน ไอ้ฟาคอนรีเบลไว้ คุณ sai เอ๋ย เออ เออ ขายของรอแล้วกันวะ เอาประกาศไปด้วย เอา เอาไซอยู่ไหน ไซอยู่ไหน
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ เฮ้ย เออว่า เออว่า เออว่าเรื่องที่บวก
ถ้าจะหาพวกของแบบนั้นมันค่อนข้างจะลำบากอยู่นะ
เอาเลยเฮีย
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ
เคลียร์เลย
เจ้าหาของที่จำเป็นอยู่ละสิ
บวกเจ็ด เอ่อ อันนี้ผมเอาไปขายดีกว่า เฮ้ย กูไม่ได้ตีบวก
ถ้าจะหาพวกของแบบนั้นมันค่อนข้างจะลำบากอยู่นะ
ขายเว้ย ขาย ขาย ขายหมดน้ำยาไม่จำเป็น ขาย ขาย เฮ้ย เออ ขายทิ้ง ขายทิ้ง ให้ขายทิ้ง เก็บไว้ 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 เก็บ อะไรวะ เออ เก็บไว้ เก็บไว้ อืม พลังงานในการฟื้นฟู อ่าอาโน
คราวหน้าถ้าแวะมาอีกล่ะ
อันนี้ แวะมาอีก เออ แวะไปเถอะ อ่า ผนึก ไม่สามารถผนึกได้ งั้นกูก็ขายทิ้ง
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ เออ กูหามึงนานมากเลย
คราวหน้าถ้าแวะมาอีกล่ะ
กูไม่แวะละ
ยินดีต้อนรับ
เฮ้ย ต้องแวะนี่หว่า ตีบวก
ข้าเก็บสิ่งของอย่างปลอดภัยเสมอ
แน่ใจว่าเก็บปลอดภัยเสมออะ หายขึ้นมามึงจุ้งเลยนะมึงรับผิดชอบไหวไหม ไม่ไหวละเส <laughs>
เลิกกังวลเรื่องสิ่งของไปได้เลย
กูยังกังวลเพราะ
ใช้เวลาในการหานานเหมือนกันนะ
กระเป๋ากูน้อย
ถ้าบอกว่าต้องการจะหาของที่ดีที่สุดแล้วล่ะก็
หานานครับผม
มาที่นี่ละถูกต้องแล้ว
มาที่นี่ละถูกต้องแล้ว สัตว์ล้มเหลว เออ บวกสี่ไป บวกห้าไปเด้ บวกหกไปเด้ ไอ้เฮ้ย ลืม เออ ช่างหัว เออ เกลเวลสอง level up เฮ้ย เกลใหม่เหรอวะ เออ ตีไปเรื่อยๆ เออ บวกเจ็ดจนได้แล้ววะ
ถ้าจะหาพวกของแบบนั้นมันค่อนข้างจะลำบากอยู่นะ
กิลเวลสองแล้วเหรอ กิลกูเข้ากิลใหม่ใช่ไหม กูอยากอยู่กิลสอง ชัด สเกลเอา สเกลกิลเอาเอาเอา ไม่ร้องกับเออไอ้กลางอ่า อันยอง เอา พี วี พี พี วี พี เฮ้ย สกิลกิลนี่ใช้ พี วี พี อย่างเดียวใช่ไหมเฮ้ย เออ เออ เฮ้ย ตกปลาได้ป่ะ อยากตกปลา น่ะ มีแม่น้ำอยู่พอดีเลย ใส่อยู่ไหนฟ้า อ่ะ มา ลองตก ตกปลา เอ้ย ชัด ตกปลาที่นี่ไม่ได้ ทำไมอ่ะ อยากตกอ่ะ เอาอาหาร เอา เออ ไม่มีอุปกรณ์ เชื่อประกาศหาไส้ ไส้อยู่ไหน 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 ไส้อยู่ไหนนะฮะ อ่า คุณไซครับ อยากจะทราบว่า อยู่ใส ตอนนี้อัวเอ่อ หมดกำลังใจในการ
ผู้ที่มีความสามารถเท่านั้นจึงจะได้เป็นเศรษฐี
สู้แล้วนะฮะ เออ ความสามารถเลย เป็นเศรษฐี อุ้ย ออกด้วย ยี่สิบ อ้า ของกลางไม่มีออกเลย สิบห้า เอ็ม บวกเจ็ด ทำไมไม่เอาไป อืม พี่ ไม่เว้ย รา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  หาซื้อของ รอคุณใส่ เครื่องประดับแคสก็มีแต่ปีกนะฮะ ตูว่าแล้ว เท่าไหร่วะ ก็เท่ากันแหละ แต่ราคาต่างโกง ราคาโกงไปนิดนึงนะฮะ ผมซื้อมาร้อยยี่สิบ ทองนะฮะ เอ่อ นี่ก็ เออ อันนี้ผมใส่แล้ว ช่างเถอะ หาเก็บเอาได้ ไม่ต้องพึ่งพาใคร อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร ฟาร์ม ไม่เคยปลูกฮะ อ๋อ ไอ้นี่เหรอ หกอันหกทอง ก็เท่ากับมึง เอ่อ อันนี้แม่งกิน กินเงินสองเท่าอ่ะ พูดง่ายๆอ่ะ เนี่ย ราคามาตรฐานนะฮะ ที่ อ่า ต่อชิ้นสอง เออ เออ ขอบคุณ อ่า อ่ะ ขอบคุณครับ อุปกรณ์เลยเอา อืม สี่ห้าใส่ได้ เออช่างเถอะ
ไม่รู้ว่าจะเป็นประโยชน์ไหมนะ
เจอกันเมืองสามเลยนะฮะ คุณไซเจอหรือไม่เจอช่างเขาแล้ว ไม่มาฮะ เลิก เลิก เลิก